สำนักข่าวไทยยังคงเกาะติดการทลายเครือข่ายยาเสพติดของนายไซซนะแก้วพิมพา โดยมีคำยืนยันว่าตำรวจมาเลเซียสามารถจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดของนายไซซนะได้แล้วนะครับ ส่วนการพิสูจน์ข้อเท็จจริงก็มีเรื่องของปมการครอบครองรถหรูของเบนซ์ เรซซิ่งด้วย ล่าสุดก็มีความคืบหน้าด้วยนะครับ
ค่ะ ก็คือเจ้าของเต็นท์รถย่านพระรามสามนะคะ ได้เดินทางเข้ามาให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วค่ะ
ไม่มีอะไรครับเอาไว้ไปถามเจ้าหน้าที่ดีกว่าผมก็ให้ข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยนะครับกับเจ้าหน้าที่
หลักฐานที่เรามาให้นี่เป็นอะไรบ้างครับ
ก็ไม่มีอะไรครับก็มีสำเนาทะเบียนรถถูกต้องแค่นั้นเองครับ
ทำทำสัญญาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่
มันหลายเดือนแล้วครับมันนานแล้วมันจำอะไรไม่ได้ครับไปเถอะพี่
นี่ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของนายณัฐวัฒน์ห่วงมณีหรือว่าเอก บูโน่นะครับเป็นเจ้าของเต็นท์รถบูโน่ออโต้คลินิกอยู่ย่านพระรามสามนะครับก็เปิดเผยกับสื่อมวลชนหลังเดินทางเข้าพบกับตำรวจเพื่อให้ข้อมูลประเด็นการซื้อขายรถลัมโบกินีทะเบียนกไก่จจานห้าหนึ่งกรุงเทพมหานครที่อยู่ในการครอบครองของนายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชหรือว่าเบนซ์ เรซซิ่งโดยใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับจึงเดินทางออกมาให้สัมภาษณ์สั้นๆก่อนจะรีบขึ้นรถไปอย่างรวดเร็วครับ
สำหรับนายณัฐวัฒน์หรือว่าเอก บูโน่เนี่ยนะคะถือเป็นพยานคนที่สองที่เดินทางเข้าพบตำรวจหลังจากที่เมื่อวานนี้นายไผ่ลิกหรือไผ่วันพ้อยได้เข้ามาให้ข้อมูลซึ่งขณะนี้ก็ยังเหลือพยานอีกหนึ่งปากคือนางสาวธัญรัตน์วีระเดชผู้ครอบครองรถโฟล์คที่มีเลขทะเบียนตรงกับทะเบียนของรถลัมโบกินีนอกจากนี้ตำรวจเตรียมนำรถยนต์หรูอีกสามคันที่อายัดมาจากเครือข่ายของนายไซซนะมาเก็บไว้ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเพื่อตรวจสอบหาผู้ครอบครองเพิ่มเติมด้วยค่ะ
มาดูความคืบหน้าการทลายเครือข่ายค้ายาเสพติดของนายไซซนะกันบ้างนะครับล่าสุดผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็ยืนยันว่าทางมาเลเซียได้จับกุมนายไซนุเดงซึ่งเป็นหนึ่งในเครือข่ายค้ายาร่วมกับนายไซซนะโดยมีพฤติการลำเลียงยาเสพติดจากทางภาคเหนือของไทยไปยังมาเลเซียมีทรัพย์สินในไทยมากกว่าสามสิบล้านบาทนะครับและเคยติดต่อค้ายาเสพติดกับนายอุสมานสแลแมงเครือข่ายค้ายาในภาคใต้คาดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินทุนที่ก่อเหตุความไม่สงบด้วยนะครับ
จะได้รู้กันว่า พวกนี้มาทำอะไรในประเทศไทย มันวุ่นวายวุ่นวายกันนะเพราะพวกนี้ค้ายานั่นน่ะ
ที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวในไทยอยู่มากน้อยแค่ไหน
มากเลยเราถึงรู้ แต่กว่าเราจะรู้เนี่ย เราเสียคนของเราไปเยอะ ทั้งตำรวจทหารเราเสียเยอะมากยังไม่ได้ไปถึงนั้นเพราะผมไม่ได้อยู่ความมั่นคง แต่เพียงแต่แค่ว่าพวกนี้ถ้าเขามีความสะดวกอะไรเขาก็ซื้อหมดอ่ะ คนเขาเยอะ สตังค์เยอะเขาก็ใช้ของเขา ก็ไม่เป็นไรก็สู้กัน คิดว่าฉลาดก็สู้กันว่าเจ้าหน้าที่รัฐบาล
เขามีทรัพย์สินอยู่ในไทยมากน้อยแค่ไหน
รวยมากรวยมากรวยมาก ก็ขนาดยึด ได้สามสิบล้านในท่อ พี วี ซี แล้วที่ยึดไม่ได้เท่าไหร่ ตอนนั้นนะ
ครับ
แล้วตอนนี้มันขนไปเท่าไหร่แล้ว
ด้านพลตำรวจเอกรุ่งโรจน์แสงครามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงกรณีที่มีกระแสข่าวว่าไม่มีข้อมูลของนายไซซะนะในการบันทึกเข้าออกด่านตรวจคนเข้าเมืองซึ่งหากพบกระทำผิดนะครับก็จะดำเนินการทั้งทางวินัยและอาญาด้วยพร้อมยืนยันตำรวจไทยมีหลักฐานเพียงพอในการเอาผิดกับนายไซซะนะถึงแม้ว่าโซเชียลมีเดียในลาวนะครับจะกดดันให้ปล่อยตัวเนื่องจากหลักฐานไม่เพียงพอ เช่นเดียวกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับก็ระบุว่าเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามพยานและหลักฐานที่มีขอให้ทุกฝ่ายสบายใจได้นะครับและสื่อโซเชียลก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่โดยตรงเป็นสื่อที่พยายามเขียนให้เกิดความแตกแยกครับ